สวัสดีครับ ผมนายปุญญวี สนภูมิครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของบทที่ 5 การบริหารทรัพยากรเชิงมนุษย์ครับ การบริหารทรัพยากรเชิงมนุษย์ Human Resource Management มีความสำคัญต่อการพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยแบ่งการสรุปมาให้ 5 ข้อหลักๆ 1. บทบาทเชิงกลยุทธ์ วางแผนกำลังคนให้สอดคล้องกับเป้าหมายและทิศทางในการทำงาน พัฒนาศักยภาพบุคคลให้ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และการแข่งขัน สนับสนุนให้องค์กรสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันผ่านทางบุคลากร
2. บทบาทเชิงการบริหารงานบุคคล Administrative Role การสรรหาและคัดเลือกบุคลากร การจัดทำสัญญาการจ้างงาน และการเลิกจ้างอย่างถูกต้องตามกฎหมาย การบริหารค่าตอบแทนเงินเดือนและสวัสดิการครับ
3นะครับ บทบาทเชิงพัฒนานะครับ การเป็นการฝึกอบรมและพัฒนาทักษะความรู้แล้วก็ทัศนคติของบุคลากรนะครับ เป็นการสร้างเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพและในองค์กรครับ
4. บทบาทเชิงสัมพันธ์ สร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี ลดความขัดแย้งในองค์กร และส่งเสริมแรงจูงใจและความพึงพอใจในการทำงาน การประสานงานระหว่างผู้บริหารกับพนักงาน รวมถึงการเจรจาต่อรองกับสหภาพแรงงาน
5. บทบาทเชิงกฎหมายและจริยธรรม ดูแลการจ้างงานและการบริหารเป็นไปตามกฎหมายแรงงาน รักษาความยุติธรรม ความเสมอภาค และจริยธรรมในการปฏิบัติต่อพนักงาน สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ยั่งยืน และรับผิดชอบต่อสังคม การบริหารทรัพยากรเชิงมนุษย์ไม่ได้มีแค่เรื่องการจ้างงานและเงินเดือน แต่ยังรวมถึงการพัฒนาคน การสร้างความสัมพันธ์ การวางกลยุทธ์ และการรักษาความยุติธรรม เพื่อให้บุคลากรเป็นทุนมนุษย์ที่สร้างคุณค่าและความได้เปรียบให้แก่องค์กร ขอบคุณครับ
ช่วงนี้บริษัทเรามันเข้ามาเยอะแต่ว่าพนักงานไม่พอเลยว่าจะรับสมัครคนเพิ่มสัก คนสองคน
ได้ครับบอสผมมีพนักงานใหม่มาแนะนำสองคนครับเดี๋ยวผมไปเชิญเขาเข้ามาสัมภาษณ์ได้เลยนะครับ
ได้
สวัสดีครับ ผมบอยพรหมาครับ วันนี้จะมาสมัครงานครับ
จบมาจากที่ไหนครับ
จบมาจากที่มหาลัยราชภัฏครับปริญญาตรี
มีความถนัดเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องด้านการบริหาร
เคยมีประสบการณ์ทำงานที่ไหนมาไหมครับ
ยังไม่มีครับ
การทำงานของบอยยังไม่คล่อง เลยนะ ผมจะขอแนะนำการทำงานของคุณ คุณเห็นจุดนี้ไหม คือจุดที่คุณต้องเข้าไปหาลูกค้า และการบริการลูกค้า คุณควรแก้จุดตรงนี้ เพื่อที่จะให้ทำงานได้เรียบขึ้น คุณเข้าใจใช่ไหม
คุณเอาลูกค้าของผมไปได้ยังไงคุณมาตัดหน้าอย่างนี้คุณทำไม่ถูกนะเนี่ย
ก็ราคาผมถูกกว่าคุณตั้งราคาสูงคุณก็ธรรมดาครับคุณก็
ไม่ได้คุณทำไม่ถูก
เขาก็หันมาหาผมอยู่แล้ว
ไม่ได้คุณต้องมีจริยธรรมหน่อยไม่ใช่มาจะตัดราคาอะไรกัน
เอา บริษัทต้องเพิ่มยอดขายครับ
ไม่ได้ไม่ได้คุณอย่างนี้คุณทำยังไงเนี่ยโอ้โห
คุณมีปัญหาอะไรกัน
เขาแย่งลูกค้าผมครับ
ก็ผมตั้งราคาต่ำกว่าเขานิดหน่อยเขาก็ลูกค้าเขาก็หันมาหาผมอยู่แล้ว
คุณทำงานที่เดียวกันไหม
ที่เดียวกันครับ
ทำไมคุณไม่ช่วยกัน
ก็ เขาเริ่มประเด็นมาก่อนผมก็ ตอบตามตรงว่า มันเป็นยังไงอ่ะ
เอางี้คุณต้องปรับความเข้าใจกันก็คือคุณต้องทำงานเพื่อองค์กรเดียวกัน คุณควรสามัคคีกัน เช่นคุณอาจจะตั้งราคาไม่ตั้งราคาสูง คุณอาจจะตั้งราคาต่ำคุณเปลี่ยนไปปรับคนละครึ่งเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าเพื่อที่จะมาสนใจองค์กรของเรา เข้าใจไหมครับ
ครับ ขอโทษด้วยครับ
ครับผมขอโทษด้วยครับ เอ้าทำไมตังค์คุณได้เยอะจังครับเนี่ย
ก็ผมทำยอดขายได้เยอะกว่าไง
เอ้าแล้วเราตำแหน่งเดียวกันอย่างนี้ไม่ถูกเลย
ก็ ก็เขาก็บอกแล้วว่าแบบเราต้องร่วมมือกัน
ไหนมีปัญหาอะไรกัน ทะเลาะอะไรกัน
ก็โบนัสคนนี้เขาไม่เท่าผมครับ
ทำไมตังค์ผมได้น้อยกว่าเขาอะ
ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานเงินเดือนเท่ากันอยู่แล้วแต่ว่าโบนัสของคุณหยกได้เยอะกว่าเพราะว่าคุณหยกขายได้เยอะกว่าคุณทำยอดขายได้น้อยกว่าก็ต้องได้เงินได้โบนัสน้อยกว่า คุณเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจครับ
ถ้าคุณอยากได้โบนัสเพิ่มคุณก็ต้องเร่งทำยอดขายให้บริษัทให้มันมากขึ้น
ได้
เราจะได้โบนัสเยอะทุกคนและจะไม่ต้องเถียงกัน
ก็เดือนหน้าเราก็เริ่มเข้าใจกันใหม่ก็ ทำงานร่วมกัน
บอกกูด้วยนะกูจะได้ตังค์
ได้
โอเค
วันนี้ผมได้โบนัสเท่าคุณแล้วเนี่ยขอบใจคุณมากที่คอยแนะนำงานให้ผม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมว่าได้เท่าคุณเหมือนกัน
โอเค
ก็ บอสเขาก็บอกแล้วว่าแบบเราต้องร่วมมือกัน ก็ได้เท่ากันเห็นปะล่ะ
ก็การบริหารทรัพยากรเชิงมนุษย์นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการจ้างงานคนเข้ามา แต่คือการพัฒนาและดูแล เพื่อให้บริษัทและองค์กรสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบคุณครับ